พิมพี่แย้มพี่พิมพี่แย้มพี่พิมพี่แย้มพี่พิมพี่แย้ม
ค่ะแม่นายกาลเกต มีอะไรให้บ่าวรับใช้คะทูลหัวของบ่าว
เราอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน
แย้มจัดให้เจ้าค่ะได้แล้วเจ้าค่ะ
ขอบใจ
เจ้าค่ะ อร่อยไหมเจ้าค่ะ
อร่อย
แซ่บบอ
วีเกอ
แซ่บบอ
วีเกอ
โอ้ กิน วีเกอร์กับวีเกอร์ บักม่วงน้ำปลาหวาน แซ่บกะ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดก น้อยหนึ่ง ใส่ชูรส แล้วก็ใส่พริกผง แซ่บบ่
วีเกอ
แม่นายกาลเกต เดี๋ยวตีมือนะเจ้าคะ ให้มันเรียบร้อย ทานดีๆทานดีๆ ค่อยๆกินให้บ้างมานี่ ปี พี จุดเสียบ คำบักไง เออ อะสมมติว่าถ้าดิฉันแค้น เดี๋ยว สมมุติว่าดิฉันสำลักล่ะคะ ต้องเรียบร้อย
อ๋อบ้าอ้อใจเคอี
อืม อืม นี่แหละ อืม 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 อืม
อ๋อ
อืม อืม เห็นบอ
ที่เยอะ
อืมอืมเห็นนักสิแหละ อืม ให้มันเรียบร้อย เป็นกุลสตรีไม่ย่าไม่ยิง กุลสตรีเข้าใจป่ะ จะกินคำ
ก็น่าที่เยอะ
อืมจะกินคำใหญ่ กินคำน้อยๆ กินไปกินให้เรียบร้อย มันจะกินไปว่าไป มันจะแค้น มันจะทำนัก อืม อืม กินดีๆ มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ เป็นผลไม้ แซ่บ ทุกยุคทุกสมัยมีมาแต่สมัยโบราณ สมัยแม่นางการะเกด เอาเจ้ากินดีๆ อย่าให้มันเฮียนนะ นกมันสิมากี่เซล